Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวัน เพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคม สองพันยี่สิบสอง ซีรีส์ พระเจ้าทรงได้ยินคำอธิษฐานของเรา วันที่ ห้า ความช่วยเหลือที่พร้อมในยามลำบาก ลองจินตนาการว่าเรากำลังอยู่ในสถานการณ์อันยากลำบาก เราตะโกนร้องขอความช่วยเหลือ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะมีใครได้ยินเราไหม หลายครั้ง คำอธิษฐานของเราก็เป็นเช่นนั้น เราร้องขออย่างสุดใจ แต่ก็ไม่รู้ว่าเสียงของเราจะไปถึงใครหรือไม่ หรือหากมีผู้ที่ได้ยิน คนคนนั้นจะสนใจ และจะสามารถช่วยเราออกจากสถานการณ์อันยากลำบากนั้นได้หรือเปล่า แต่โดยพระคุณ คำอธิษฐานของเราต่อพระเจ้านั้น ไม่ได้เป็นอย่างนั้น พระเจ้าทรงรับฟัง พระองค์ทรงห่วงใย และพระองค์ยังมีฤทธิ์อำนาจที่จะช่วยเราได้ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก เราได้เห็นคำยืนยันที่ทำให้เราได้มั่นใจในความจริงข้อนี้ ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัยและเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก ฉะนั้นเราจะไม่กลัว แม้ว่าแผ่นดินโลกจะเปลี่ยนแปลงไป แม้ว่าภูเขาทั้งหลายจะโคลงเคลงลงสู่สะดือทะเล แม้ว่าน้ำทะเลคึกคะนองและฟองฟู แม้ว่าภูเขาสั่นสะเทือน เพราะทะเลเลอลวนนั้น เสลา พระคัมภีร์บอกว่า พระเจ้าทรงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังของเรา เป็นความช่วยเหลือที่พร้อมอยู่ในยามยากลำบาก สิ่งที่น่าสนใจคือ คำว่าพร้อมอยู่ในยามยากลำบาก พระเจ้าไม่ได้เพียงช่วยเหลือเรา หลังจากที่เราเจอกับความยากลำบาก แต่พระองค์ทรงเตรียมพร้อม พระองค์ทรงสถิตอยู่ทุกที่ ทุกเวลา แม้ก่อนที่จะเผชิญกับสถานการณ์ที่เลวร้ายใดๆ พระเจ้าทรงพร้อมอยู่ที่นั่น เพื่อเรา ในพระธรรมสดุดี บทที่ สี่สิบหก ข้อที่ สี่ ถึงข้อที่ เจ็ด มีแม่น้ำสายหนึ่ง ที่คงระบาย ทำให้นครของพระเจ้ายินดี คือที่ประทับบริสุทธิ์ขององค์ผู้สูงสุด พระเจ้าสถิตกลางพระนคร นครนั้นจะไม่สั่นคลอน พอรุ่งอรุณ พระเจ้าจะทรงช่วยนครนั้นไว้ บรรดาประชาชาติก็อลหม่าน และราชอาณาจักรทั้งหลายก็คลอนแคลน พระองค์เปล่งพระสุรเสียง แผ่นดินโลกก็ละลายไป พระยาเวห์จอมทัพ สถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เสลา และเมื่อเราอ่านต่อไป พระคัมภีร์บอกว่า แม้ทุกสิ่งในโลกอาจเปลี่ยนแปลงและเสื่อมไป แต่พระเจ้าของเราก็ยังคงอยู่ที่นั่น พระองค์เท่านั้นที่ทรงดำรงอยู่ พระองค์เท่านั้นที่สำคัญ แม้โลกของเราจะมลายไป ไม่ว่าจะเป็นโลกในฝ่ายกายภาพจริงๆ หรือเป็นภาพเปรียบเทียบถึงชีวิตของเรา เราก็ไม่จำเป็นต้องกังวลอะไร เพราะพระองค์ยังทรงดำรงอยู่ที่นั่นเพื่อเรา ในตอนท้ายของพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก เราเห็นคำปลอบโยนที่มายังประชากรของพระเจ้า ที่เป็นจริงมาตลอดหลายพันปี จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า จงนิ่งเสียและรู้เถิดว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ครอบครองทุกสิ่ง ตราบใดที่เรายังพยายามดิ้นรนต่อสู้เพื่อแก้ไข สถานการณ์ที่เราเผชิญด้วยกำลังของเราเอง เราก็อาจพลาดความจริงอันเด่นชัดที่อยู่ตรงหน้า ว่าแท้จริงแล้ว พระเจ้าทรงอยู่กับเราที่นี่ ตรงนี้ เพียงแค่เราอาจจะหยุดนิ่ง อธิษฐาน และจดจ่ออยู่ในการทรงสถิตของพระองค์ แล้วเราจะรู้ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดท่ามกลางพายุปัญหาก็คือ พระองค์ทรงเป็นพระเจ้าของเรา ในพระธรรมสดุดีบทที่ สี่สิบหก ข้อที่ แปด ถึงข้อที่ สิบเอ็ด มาเถิด มาดูพระราชกิจของพระยาเวห์ ว่าพระองค์ทรงทำให้ที่ร้างเปล่า ในแผ่นดินโลกอย่างไร พระองค์ทรงให้สงคราม สงบจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลก พระองค์ทรงหักคันธนู และฟันหอกเสีย พระองค์ทรงเผาโล่กลม ด้วยไฟ จงนิ่งเสีย และรู้เถิดว่าเราคือพระเจ้า เราเป็นที่ยกย่องท่ามกลางบรรดาประชาชาติ เราเป็นที่ยกย่องในแผ่นดินโลก พระยาเวห์จอมทัพสถิตกับเราทั้งหลาย พระเจ้าของยาโคบทรงเป็นที่กำบังอันแข็งแกร่งของเรา เสลา สิ่งที่เราต้องใคร่ครวญในวันนี้นะคะ ในท่ามกลางปัญหา เราเลือกที่จะนิ่งสงบ และมองที่พระเจ้า หรือเลือกที่จะกระวนกระวายใจกับปัญหาเบื้องหน้า และเราจะนิ่งเพื่อที่จะหยุดและอธิษฐานกับพระเจ้าให้มากขึ้นได้อย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะคะ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่พระองค์ทรงเป็นหลักยึดเป็นป้อมปราการที่มั่นคงในชีวิตของเรา เราขอบคุณที่แม้ท่ามกลางพายุใหญ่ พระองค์ยังทรงเป็นความช่วยเหลือ ที่พร้อมในยามที่เราต้องการเสมอ ขอบคุณที่พระองค์ทรงใส่ใจเราและอยู่ข้างเราเสมอ ขอทรงช่วยให้เราได้หยุดนิ่งและจับจ้องที่พระพักตร์ของพระองค์ ได้อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ เหนือทุกปัญหาในชีวิตของเรา อธิษฐานต่อพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะ